สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ให้ตามต่อกันจากงวดที่แล้วเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของอาจารย์ดุ่ย ภรัญ เด่นบนอินทรเทวนคร แอดชวโรจน์ที่ เอฟ ซี ถามหามานะคะ โค้งสุดท้าย เลขประชานิยม แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของเลขพิเศษกันก่อนเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เลขล่างให้มาสามชุดนะคะ ก็เข้าไปสำหรับเลขศูนย์เจ็ดตรงๆเลยเนาะ ส่วนศูนย์ห้าอันนี้ยังไปออกเลขบนด้วยนะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลยสำหรับเลขพิเศษ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลขสามตัวของเขาก็จะให้ สองหนึ่งสาม หนึ่งสามหก สองตัวพิกัดบนก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก ข้อมูลเลขล่างค่ะนะคะ จะมี แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด ตัวเน้นก็จะเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขแปดนะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของเลขพิเศษด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดเทพกันเลยค่ะ ชุดวัดดวงของเขาแนวทางงวดนี้ ข้อมูลเลขบนค่ะ สามตัวก็จะให้ สองห้าแปด สี่ห้าแปด สองตัวพิกัดบนก็จะมี ห้าแปด นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างตัวเจาะก็จะให้ หกสี่ กับ หกห้า แอดก็ขอบคุณแนวทางของแอดเทพด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของน้าอ้วน อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะเลขสองตัวของน้าอ้วนก็จะให้ สามแปด สี่เก้า สามเจ็ด สี่แปด สามหก สี่เจ็ด สามห้า สี่หก เจาะเลขสามตัวก็จะให้ ศูนย์สามแปด ศูนย์สามเจ็ด แล้วก็ ห้าสี่เก้า ตัวเน้นของเขาก็เน้นไปที่เลขสามกับเลขสี่นะคะ แอดก็ขอบคุณของน้าอ้วนด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่เด่นบนอินทร เทวนครเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ของเขามาเร็วแอดก็รีบลงให้เลยเนาะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสี่ตัวเลขเด่นก็เข้าไปนะคะสำหรับเลขห้า สถิติย้อนหลังเข้ามาติดต่อกันสี่งวดติดแล้ว ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของอินทร เทวนครก็ให้เลขแปด เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ สถิติของเขาก็จะเข้าประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบอย่าลืมเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เด่นล่างของชวโรจน์ที่ เอฟ ซี ถามหามานะคะ แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปเนาะ เขาให้มาสามตัว เลขเด่นล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างของเขาให้เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขสี่ ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง ใครชื่นชอบของแอดชวโรจน์อยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลชุดนี้หรือเปล่า ยังไงก็เม้นบอกแอดได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดชวโรจน์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์ดุ่ย ภรัญ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ชุดสามตัวก็เกือบแตกไปนะคะ แต่สองตัวก็เข้าไปทั้งเลขบนเลขล่างเลยเนาะ แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เจาะเลขสองตัวก็จะให้ห้าหก ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด ตัวกันก็คือหนึ่งแปดนะคะ ตัวเน้นของเขาจะมีขีดเส้นใต้อยู่เนาะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ดุ่ย ภรัญด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของโค้งสุดท้ายกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เลขบนก็เข้าไปนะคะสำหรับ ศูนย์ห้า ส่วนระบุพิกัดมาเลขบนนะคะ ศูนย์เจ็ด ก็ยังไปออกเลขล่างด้วยเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ด เลขรองให้เลขห้า เจาะเลขสองตัวจะมี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจาะเลขสามตัวจะให้ เจ็ดห้าสี่ สองห้าแปด ศูนย์เจ็ดสี่ แล้วก็หกเจ็ดแปด ส่วนข้อ อ่า ระวังเลขเบิ้ลนะคะ ก็คือ ห้าห้า กับ เจ็ดเจ็ด เนาะ ส่วนข้อมูลเลขล่างค่ะนะคะ เลขเด่นให้เลขหนึ่ง เลขรองให้เลขหก เจาะเลขสองตัวจะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเก้า ระวังเลขเบิ้ลก็คือ หนึ่งหนึ่ง กับ หกหก เนาะ โค้งสุดท้ายช่วงนี้ก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยเนาะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวัง อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปสำหรับเลขเด่นนะคะ คือเลขห้า แต่ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดนี้ เลขเด่นของเขาให้เลขหก เลขรองให้เลขสี่ เจาะเลขสองตัวจะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า ชุดสามตัวนะคะ ให้ชุดเดียวเลยก็คือ เก้าหกสี่ ของเลขเจาะใจลุงหวังเลขเด่นก็เข้าอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวเจาะก็มีหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของเลขเจาะใจลุงหวังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขประชานิยม อันนี้ก็แนวทางงวดที่แล้วเข้าไปทั้งเลขบนเลขล่างเลยเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า เลขเก้า เจาะเลขสองตัวจะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ก็ตัวเลขประชานิยมก็ตัวเลขค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็นำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะ เอฟ ซี ท่านใดต้องการข้อมูลสำนักไหน ก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ